โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับ หลังจากที่เราไปเล่น อาร์ วี กันมา วันนี้ผมก็จะพารีวิวชุดโกนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับทุกคน จริงๆแล้วชุดนี้มันมานานแล้วนะ แต่มันอยู่ในเซิร์ฟอินโดครับทุกคน แต่เจมเพิ่งเอาเข้ามาไทยครับ เซิร์ฟอินโดมันมีเมื่อโอดนานแล้วแหละทุกคน ไปเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับทุกคน ไปครับลุยกัน ยี่สิบไปครับ สามสิบไปครับ สี่สิบไปครับ โอเคครับได้ครับผมจะได้เทียมแล้วนะครับสิบครั้งแรกครับทุกคน ยังไม่ได้ครับยาวไปครับทุกคน ก็ไม่ได้เช่นเคยครับผม ยังไม่ได้อีกครับยาวไปเลยครับทุกคน ยังไม่ได้ครับ ยังครับ แต่ทนได้ยากจังครับทุกคนยังอีกครับทุกคน โอเค ได้แล้วทุกคน นี่ครับ โอเคครับทุกคน นี่เป็นไงครับ เป็นไงทุกคน ไปแล้วไปลุยกันดีกว่าครับ ทุกคนหมดกันกี่ใบแล้วก็กี่เหรียญครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน เราไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ กันดีกว่า จะลำดับไปเลย ไปครับ จี สิบแปด ก่อนเลยครับ ไปครับผมมีคนไหมครับ อ้อมดีกว่าครับผม น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ด้านในครับ เพื่อนดาวหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงครับ น็อกหนึ่งครับ
Double kill.
โอเคครับ สุดยอดเลย อันดับแรกครับ ซื้อเอ่อ อืม Desert Eagle ครับ ไอวอลครับเกาะครับ แล้วก็ไอวอลครับ เห็ดครับ โอเคครับทุกคน โอ้ย ไอวอลลืมใส่ skin ครับ ไม่ได้เล่นนานครับทุกคน เล่น อาร์ วี โอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบครับ ขอเติมยาหน่อยครับ
First blood.
ยังไงครับจังหวะนี้ คนอยู่ไหนวะครับ เจ้าเอ๋ไม่มี อยู่ไหนวะ อย่างนี้น็อก
Double kill.
จิกปืนก่อนครับ อยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ย หาไม่เจอ วงบีบแล้วนะเฮ้ยเพื่อน เพื่อนแอบไหน เอาเพื่อนหาย อยู่ด้านล่างเปล่าวะ ไม่แน่อยู่ด้านล่างนะครับทุกคน ล่างหออ่ะ เฮ้ย อยู่บนบ้าน ชิบหายแล้วเพื่อน ไม่เป็นไร เรารอวงบีบได้ รอวงบีบก่อน นี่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 ไง สุดท้ายก็อยู่บนบ้าน ซื้อหมวกแล้วไง ซื้อหมวกแล้วกัน ไม่ใช่เมือกหมวกนะครับ ไรวอครับ ระเบิดครับผม ไปครับ มีคนหรือเปล่าครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ย
First blood.
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เพื่อนเราดาวอยู่นี่วะ
Double kill.
สวย ตาสุดท้ายครับทุกคน ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยกระสุน กระสุนกระสุน โอ้โห
First blood.
โค้ดคมอะครับแต่วันนี้เราไม่รู้เพื่อนนะครับ ยังไงครับ เอ็ม พี ไฟ ครับจังหวะนี้ลูดครับลูดโอ้โหเพื่อนทีมตรงข้ามยืนปัญญาชิวเลยครับ จังหวะนี้ครับยังไงฮะ จังหวะนี้โอ้ยลูดครับ จังหวะนี้เพื่อนถือเคียวยังไงฮะจับซองมาตั้งไงวะเติมยา ปัญญา จังหวะนี้ ยังไงครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห สุดยอดเลยฮะ สกอร์ สี่ศูนย์ นะครับทุกคน เพื่อนแบกทั้งนั้น <laughs> มาดูกันครับใครจะได้ เอ็ม วี พี ครับ นี่ ฆ่าไปห้าคิวครับ กำลังมันเลยทุกคนเกมจบแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรรอดูได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ